ไปนับให้แม่เจี๊ยบหน่อยลูก
1
1
2 3 4 5 6
นับได้6เท่ากับ6เลข6เหมือนตะขอเขียนเลยลูก
เลย
ใช่ค่ะเขียนเลยเขียนเลย
เขียนอยู่ตรงนี้มาเลยไม่เขียนไม่สวยเลย
เขียนเลยน้องปายเขียนให้สวยสิคะลูกเขียนให้สวยสวยเหมือนน้องปายเลย สวยเห็นไหมคะเหมือนน้องปายเลยค่ะตัวนี้ค่ะลูก
เขียนสว
ใช่ใช่ค่ะเขียนให้สวยเจงมากตัวนี้ค่ะลูก
ย
สวยเหมือนน้องปายเลยค่ะเก่งตัวนี้ค่ะ
นี่ เยี่ยมไปเล
ใช่
ย
ใช่ค่ะลูกใช่ค่ะ
เย
เย่ตัวนี้ค่ะ
้ เย้
โอเค ตัวนี้ค่ะลูก
เย้
เย่ตัวนี้ค่ะลูก เก่งตัวนี้ค่ะลูก
เย้ เย้
เยี่ยมมากเย่คราวนี้นับต่อ
1 2 3 4 5 6 7
นับได้7เท่ากับ7เลข7เหมือนเซ
เว้น
โอเคเขียนเลยลูกเลข7เซเว่นเขียนเลยค่ะ
ที่7ที่เว้น
ใช่เก่งมากๆเลย
เขียน เลข9ล่ะ
เอา7เซเว่นแค่เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไป9 7เซเว่นให้เสร็จลูก
เขียนเลข
ใช่ค่ะ7เซเว่นเย่เยี่ยม้เลย
เย น้องเขียนเป็น
ใช่ค่ะน้องปายเขียนเป็น7เซเว่นเย่ ตัวนี้ค่ะ
เย้
เย่
เย้
ตัวนี้ค่ะ
เย้
เย่เย่ไม่ได้ก่อนยังไม่เสร็จเย่
เย้
ตัวนี้ลูก7เซเว่นนะคะโอเค เย่ คราวนี้น้องปายนับลูก
1
1
2 3 4 5 6 7 8
นับได้8เท่ากับ8เลข8ใคร
8
ค่ะโอเคเลยหมุนโอเคเยี่ยม8ไข่8นะคะ
เย้
เย้ เอา8ไข่8ค่ะ
เย้
เย้8ไข่8ของแม่เจี๊ยบน้องปายจับดินสอให้ดีลูก มาค่ะทับกระดาษจุดนะคะโค้งโค้งหมุนไปข้างหน้าขึ้นข้างบนแล้วโค้งมาข้างหน้าโอเค8ไข่8ค่ะ
เย้
ลงข้างล่างไปข้างหน้า ขึ้นมาหมุนโอเค ตัวนี้ค่ะลูกตัวนี้ค่ะ
นั่น
น้องปายตัวนี้ค่ะลูก หมุนเลยลูก เยี่ยมมากตัวนี้ค่ะ
ทีวี
น้องปายจุดตัวนี้ค่ะ
เอาไปได้
น้องพีน้องพีจ้าน้องพีน้องพีมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ตัวนี้ลูกตัวนี้ค่ะ น้องพีมาหาแม่เจี๊ยบก่อนมาฝั่งนี้ลูก หมุนไปข้างหน้าลูก
เย้
หมุนเลยลูก ลงข้างล่างหมุนขึ้นข้างบนหมุนมาค่ะ โอเคค่ะเก่งมากเยี่ยม